เพื่อนเรามาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> ที่เดิมเวลาเดิม นี่ เปิดคลิปนะครับ
เพื่อนๆวันนี้เราไม่ได้อยากเตะบอลนะ กินข้าว
กินข้าวอิ่ม
เนี่ยใส่รองเท้าแตะ
อ่าแต่ว่า
มีหมา
มีหมาเขาไปรับเป็นนายมาจากบิ๊กซีนะครับ นี่เขา มาเล่นกันตอนเย็น โอ้โห โอ้โห วิ่งรับได้พอดีเลยอะ
ก็ ยากไม่ต้องกินมด
สุดยอดเลยเป็นเปียกปูนดีดีด้ามากเลยเนี่ยเป็นนาย อ่า กินข้าวอิ่มเปล่า แล้ววันนี้เพื่อนๆไม่ไม่ได้มาเล่นเหรอวันนี้
ใครอะ เพื่อนใครอะ พี่ฟิวนะ
เออ
เขาไม่มีเงินมา
หนูอยู่ตรงนี้เออ โอ้โห โอ้ย
เขาไม่มีเงินค่ารถอะเขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อ นายให้เป็นนายขี่หน่อยสิให้เป็นนายขี่หน่อยสิ
บอล
ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่พ่อ เก่งมากเลย เก่งมากเลย โอ้โห เข้าเข้าเป้าเข้าเป้าเข้าเป้าเลย ก็หนูโยนไปไอ้ปูก็ไปรอแล้วพอดีเอาประมาณนี้นะประมาณแบบเมื่อกี้นะอ่ะไหนไหนเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิเอาแบบเมื่อกี้นะอ่ะไม่แรงเกินเมื่อกี้เนี่ยประมาณประมาณปูนวิ่งไปพอดีเลยอ่ะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โห เก่งมากเลย เอาใหม่ดิอุ้ยอุ้ยขาเจ็บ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  หนามเลยเดี๋ยวพอดูดิ เดี๋ยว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  เป็นนายถือถือถือกล้องดิ มาดูให้มาดูให้ มาดูให้มาดูให้ ถ้าหนามไม่มีแสดงว่า ขาแพงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจับขาให้ลูก หนามไม่มีแต่ว่าปูเจ็บขาแล้วเนี่ยกระโดดมากมันดีใจไงเป็นนายมันดีใจที่เพิ่งเจอหนูแล้วมันยังไม่เริ่มได้วอร์มเลยอะ อ่ะดูค่อยๆเดินก่อนค่อยๆเดินก่อนค่อยๆเดินก่อน เป็นไงเป็นไงเป็นไง กระเพกไหมกระเพกไหมลูก กระเพกไหม หนูหนูเอาแค่โยนตรงนี้เบาๆไปแม่โยนแถวนี้ก่อน ดูนี่ดูพ่อเช็คขามัน อย่าเพิ่งให้วิ่งเยอะโห ไม่ผ่อนกำลังเลยอ่ะมาถึงก็ใส่แรงเลยยังไม่ได้วอร์มเลยเห็นไหม หนูเข้าใจยังว่าทำไมพ่อถึงต้องให้วอร์มเข้าใจยังเนี่ยปอมันใช้กำลังมากๆเห็นไหมขางอแล้วนะ ขางอไม่ว่ารู้สึกว่าเลือดออกด้วยเนี่ย หนูจะรีบเล่นแรงไปไหนอะเปลคุณหนูผ่อนผ่อนแรงนี่มันดีใจมาก มันใส่เต็มที่เลยไง เออเอาเบาๆก่อนจะได้ไม่เจ็บขา โอ้ยเมื่อกี้ขางอเลย ดีใจเลยได้เจอเป็นนายหนูถามดิ ยังไม่ได้คุยกับหมาเลยช่วงเนี้ยหนูถามดิ ถามมาดีใจเลยได้ได้เจอเป็นนาย
เอาเอาเอามันไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละมันจะสนเล่นอย่างเดียว แป่งมันก็ไม่สนอ่ะคนตายมันไม่สน
อืม
หายัง
ได้แค่เบาๆลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูอาการแป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้ลูกเอาแค่โยนเบาๆเท่านี้ ยัง speed ไม่ได้นะเราอะรู้เปล่า อ่ะลองวางนี่พ่อจะโยนให้ดูพ่อโยนให้ดู โอนบนยังวิ่งเยอะไม่ได้เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน ยังอยากจะแรงอยู่ยังอยากจะแรงอยู่ ยังอยากจะแรงอยู่ไหนให้เป็นนายโยนนี่ให้เป็นนายโยนนี้
ยอมใจเหรอ
ให้เป็นนายโยนดี
ยอมใจ
ฮะ
ยอมใจเหรอ ยอมใจเหรอ
โยนโยนโยนไม่ไกลดีกว่าพ่อยังไม่อยากเสี่ยง อืมเพราะยังไม่อยากเสี่ยงพ่อไม่รู้ว่ามันเจ็บมากขนาดไหน
ก็จะถ่ายให้เรา
คราวที่แล้วจำได้ไหมที่แม่มามันเดินขางอกี่วันเนาะ หลายวันเลยอ่ะฝ่าจะหายอ่ะ พ่อต้องแบบยอมไม่ให้มันเล่นอ่ะ เอาเบาๆก่อนนะ พ่อดีใจไงพอดีใจใส่เต็มที่เลยใช่ไหมเมื่อกี้เจอเป็นนายปุ๊บใส่เต็มที่เลย ไปดูแป่งนี้ว่าไปดูแป่งนี้แป่งเขาจำเป็นนายได้หรือเปล่า เพื่อนๆดูหมากินหญ้านะครับ
มันจะกินยากมันจะอะไร มันแปลกๆนะพ่อ
แตงให้กินหญ้าไม่ใช่ให้มองคนอื่นเขา ทำมองจ้องจะไปวิ่งวิ่งไปฝั่งนู้นอีกแล้วเออไปทางนี้เออแหมทำจ้องเมื่อกี้ทำท่าจะวิ่งไปฝั่งนู้น
จะวิ่งไปกัดหมา
อ่ะไป
แต่งเหมือนลุงข้างบ้านมาก
ไอ้นี่มันก็ดีได้อีกแล้วดีได้ เออชวนเป็นนายชวนเป็นนาย
พ่อ เพื่ออะไร
เบาๆพอนะ เออ เก่งมาก หนูแล้วเอาเบเบดมา มาหรือเปล่าอ่ะ เอาไว้ที่บ้านนี่อย่าบอกนะหนูไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
เล่น
เหรอหรือว่าหรือว่าเบื่อแล้วไม่อยากเล่นแล้ว
เล่นกับแม่
เหรอ
แต่บางทีแม่ก็ไม่เล่นก็ดู
เป็นไง วางแล้วนะ เบาๆก่อนนะ โจ้นี่ อ่าปิดคลิปแล้วเพื่อนๆ เป็นไงวันนี้ไม่ได้เล่นบอล พี่แปงไม่ต้องยุ่งเลย โดนพ่อตีนะ โดนพ่อตีนะโดนพ่อตีนะเออ เลยไปเลย <laughs> หนูไม่ต้องเดินมาหนูไม่ต้องเดินลงมา ไม่ฟังพ่อเหรอไม่ฟังพ่อเหรอ ไม่ฟังพ่อใช่ไหม ไม่ฟังพ่อใช่เปล่า หนูไม่ต้องเดินมานะ เอ้ยยุ่งอะไรอ่ะยุ่งอะไรพี่เขาอะยุ่งอะไรพี่เขาเออ หนูไม่ต้องเดินมาหนูอย่าเดินมาลูก ไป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 เร็ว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 จัดการมันจัดการมันจัดการแบ่งเลยจัดการแบ่งเลยจัดการแบ่งเลย โอ้ยขาเจ็บขาเจ็บ เดี๋ยวขาเจ็บอะขาเจ็บอะ ขาเจ็บอะ อะไรอะโอ้ยแป่งอยากรู้นะให้แป่งโอ้ยหนูไปจับฟุตบอลไม่เอาสกปรกมีสลิมด้วย ใครมาทิ้งขยะไว้ส่งเนี่ย หนูเบาๆพอนะ พ่อคิดว่าน่าจะ แค่ขัดยอกอะ เออไม่ได้เอาบอลมาเล่นกับแป่งเลยเนี่ยแป่งมันทวงเห็นไหม แป่งมันทวงไม่เอาบอลมาเล่นกับแป่งเลยอ่ะ ใช่เปล่า
ยากก็ได้หนักตัว หนักหนักเออ